ยาปลอดภัยจากเภสัชกร
คุณผู้ชมคะในช่วงที่แล้วนะคะ เราได้รับความรู้เรื่องของอาการและสาเหตุของโรคหวัดมาแล้วนะคะ เมื่อคุณหมอตรวจและวินิจฉัยว่าเราเป็นโรคอะไรแล้ว ก็จะทำการสั่งยานะคะ เพื่อรักษาตามอาการค่ะ และขั้นตอนนี้เนี่ยแหละค่ะที่จะส่งต่อให้เภสัชกรนะคะ ซึ่งจะจ่ายยาตามที่คุณหมอสั่งค่ะ ส่วนยาที่เราได้รับจะเป็นยาอะไรนั้น อันนี้ต้องถามเภสัชกรแล้วละค่ะ และวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากเภสัชกรหญิงกนิษฐาเตรียมอมรวุฒิค่ะ
숨을 못 쉬겠어 떨리는 걸.
และตอนนี้พี่โถก็อยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่โถคะจากอาการที่คุณหมอบอกข้างต้น ยาที่เราสั่งให้รักษาตามอาการนี้เป็นยาประเภทไหนคะ
ค่ะอย่างที่เราทราบแล้วว่าโรคหวัดเนี่ยมีสาเหตุจากเชื้อไวรัสนะคะ
ค่ะ
ดังนั้น การรักษานี้จะเป็นการรักษาตามอาการที่แสดงออกเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
อาการที่พบบ่อยสำหรับการเป็นหวัดก็จะเป็นมีไข้ไอจามมีน้ำมูก
ค่ะ
ดังนั้นยาที่คุณหมอจะสั่งก็จะเป็นยาแก้ไข้ยาแก้ไอแล้วก็ยาแก้แพ้ลดน้ำมูกค่ะ
ค่ะ แล้วยาแก้หวัดนี่จะมีการออกฤทธิ์ยังไงบ้างคะ
อย่างที่ทราบนะคะหมอจะให้ยาแก้ไข้ยาลดไข้ที่คุณหมอจะสั่งส่วนใหญ่จะเป็นพาราเซตามอลนะคะ
ค่ะ
ยาจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดที่ผิวหนังช่วยให้ขับเหงื่อออกมาและอุณหภูมิของร่างกายก็จะลดลง
ค่ะ ค่ะ
สำหรับอาการไอเนื่องจากหวัดนี้จะเป็นการไอแบบมีเสมหะดังนั้นยาแก้ไอที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยโรคหวัดก็จะเป็นยาแก้ไอละลายเสมหะหรือยาแก้ไอขับเสมหะซึ่งยาจะไปช่วยลดความเหนียวข้นของเสมหะทำให้เสมหะใสขึ้นขับออกได้ง่ายขึ้นเวลาไอค่ะ
อืม ค่ะ
สำหรับยาแก้แพ้ลดน้ำมูกนะคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นหวัดคุณหมอมักจะสั่งคลอเฟนิรามีนหรือบอมเฟนิรามีนยาจะช่วยทำให้น้ำมูกแห้งลงทางเดินหายใจแห้งลงแต่ยาก็จะมีผลข้างเคียงทำให้ง่วงนอนปากแห้งคอแห้งได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วยาพวกนี้นี่มีวิธีการเก็บรักษายังไงคะ
ถ้ายาไม่มีการระบุการเก็บรักษาเป็นพิเศษเราสามารถที่จะเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องธรรมดาที่ไม่ร้อนจัดไม่ชื้นจัดและไม่มีแสงแดดส่องได้ค่ะ
ค่ะ
ยาน้ำถ้าเปิดใช้แล้วไม่ควรเก็บไว้เกิน6 เดือนนะคะ
ค่ะ
หรือดูจากข้างขวดว่าวันหมดอายุระบุไว้ว่าหมดอายุเมื่อไหร่ดูว่าอันใดอันหนึ่งมาถึงก่อนนอกจากนี้เราต้องดูลักษณะภายนอกของยาประกอบด้วยว่ายาน้ำนั้นมีลักษณะขุ่นไหมสีเปลี่ยนไปไหมหรือมีการตกตะกอนไหมนะคะถ้าไม่มั่นใจในการที่จะใช้ก็ขอให้ทิ้งไปจะดีกว่าค่ะ
อืม อ๋อ
สำหรับยาเม็ดนะคะยาเม็ดที่ไม่ได้บรรจุอยู่ในแผงฟอยล์เก็บไว้ไม่ควรเกิน1 ปีนะคะนอกจากนั้นก็ดูว่าลักษณะภายนอกเนี่ยเม็ดแตกร่วนไหมสีเปลี่ยนไปไหมประกอบด้วย
อืม
สำหรับยาเม็ดที่ บรรจุอยู่ในแผงฟอยล์สามารถที่จะเก็บไว้จนถึงวันหมดอายุที่ระบุไว้ที่แผงฟอยล์ได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะแต่ถ้าอาการเราหายดีแล้วนี่จะสามารถหยุดยาเองได้เลยหรือเปล่าคะ
อย่างที่ทราบนะคะว่าโรคหวัดนี้เรารักษาตามอาการ เพราะฉะนั้นถ้าอาการของเราหายดีแล้ว เราสามารถที่จะหยุดยาได้ค่ะ
อืมค่ะอีกนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่ายาของเราเหลือนี่จะสามารถเก็บไว้ใช้เผื่อเป็นคราวหน้าหรือว่าถ้าคนใกล้ชิดเป็นเนี่ยสามารถให้ใช้ยาตัวเดียวกันได้หรือเปล่าคะ
การเก็บยาไว้ใช้คราวหน้าอยากขอให้ระมัดระวังนิดนึงของเรื่องของยาเสื่อมคุณภาพจากยาที่หมดอายุนะคะ
ค่ะ
แล้วการนำยาของเราไปให้คนข้างเคียงคนใกล้ชิดรับประทานอยากขอให้ระมัดระวังนะคะแม้จะมีอาการที่คล้ายคลึงกัน
อืม
ยาที่ให้อาจจะไม่ตรงกับโรคที่เป็นนะคะ
ค่ะ
อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนอื่นร่วมด้วย หรือประวัติการแพ้ยาของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ดังนั้นอยากจะขอให้พบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยโรคก่อนจะดีกว่านะคะ
อืมค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่คุณหมอและพี่เภสัชกรบอกนะคะหากมีอาการของไข้หวัดนะคะจะต้องดื่มน้ำสะอาดให้มากๆนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็งดการไอจามอย่างรุนแรงค่ะและที่สำคัญเลยนะคะจะต้องทานยาตามที่คุณหมอสั่งอย่างเคร่งครัดค่ะและเราก็จะได้หายจากโรคหวัดอย่างรวดเร็วค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเภสัชกรหญิงกนิษฐาเตรียมอมรวุฒิเป็นอย่างสูงขอบคุณพี่โถค่ะ
ค่ะ
ก็คือเข้าใจที่จะใช้มา เลือกใช้ ให้ปลอดภัย ปล่อยวางใจ เป็นสัชกา